อยู่ทางก่อนก็ได้เดี๋ยวเอานี่ก่อน ร้อนกัน
ไปถึงแล้วอ่ะเนาะ เอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวลงตุ้มหลังอ่ะ
ถอยลงหน่อย เอาก้นมาทั้งหมด ก้นมาทั้งหมด เอาห้างหน้าทำได้ก่ะห้างหน้าทำด้าน ห้างหน้าทำด้าน
อะไรกัน
เออห้างไปทางขวาก่ะ มันจะได้ถอยลงนี่ก่ะ
หักมานี่ หักลงนี่
ห้างไปทางขวาก่ะ
หักขวาลงนี่หักนี่
เออ เออ
หักไหม
ถอย
บีบขาดบีบขาด
ค่อยๆปล่อยบีบคาดค่อยๆบีบคาด
เอาหน้าไปพ่นพยายามเอาล้อหน้าลงหน่อยไหม
โอ้เอียงแกนี่ไม่ได้เอียงอ่ะ
เดี๋ยว อ่ะ
เอา
ปล่อยมา เอาหน้าลงมาเอาละเอาละได้ละ อ่ะโผขึ้น
เอาสตาร์ทมือทำให้
ขึ้นขวบหลังเลย ยืนบนสูงนะยืนบนสูงนะ ยืนติ่งสูงนะจ้ะ เดี๋ยวหน้าลงเลย เดี๋ยวใส่
ขึ้นยังไงมึงเฮ้ย
เอาลงใส่ ลงใส่
เปิดน้ำมันเนี่ย
ไปใช่ไหม ลงใส่ไหม มันหลบไปได้ดิ ถ้าไปกันเรียบร้อยนะกี้นะ
เออมันบัดเร่งส่งนี่
มันหมดแรงส่งไหมใจดูหน่อย
เออมันจะลงลึกนะ
มากันมานี่กันเดี๋ยว อันนี้เบอร์เลย โอ้ย
เอาเป็นอย่างขึ้นนั้นน่ะ
เอาขึ้นมา
มันสตาร์ทมือทำไม เอาเลยดูหลบคันเร่งหน่อย
ลงคันเร่งหน่อย เอาบีบ บีบคาดหน่อย
ลงมาด้านหลุมนี่แนวเนอะ
เดี๋ยว
โอ้ยลงโดนเดี๋ยวข้าใจเย็น
มาลงมาโอเคไปมา ไปมา ยก
ลากสวิงอาร์ไว้
เนี่ย ยก เอา ทำไม ไม่รู้ตีห้องให้อ่ะ
<laughs> ลุงโทนไข่หัววะ
ไม่เนี่ยโลกคันเร่งหน่อยเร่งขึ้นมาเลย
เออหงายเป็นหงายปะ
ไหนไปไหนขึ้นไป
<laughs>
ไปแกละไปครับ
มาเลย เอาเหรอ ลุงโทนไปตามห้องนี่ก็ได้เนี่ย
ยากแล้วเนาะ